เราชาวนาอยู่กับควายพอเสร็จงานไถเราจูงฝูงควายขึ้นบ้านเฮ้ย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 รอผู้ชายเนี่ยเมื่อไหร่จะมารับนะบอกจะเอาป้ายแดงมารับว่าเนี่ยรอตั้งนานแล้วยังไม่มาเลย
เรียมเหลือทนแล้วนั้น วัน ของเรียม
น้องเรียมพี่ขวัญมารับแล้วจ้า
พี่ขวัญของเรียม
รอนานไหมจ้าน้องเรียมของพี่ขวัญ
ไม่นานเลยค่ะพี่ขวัญของน้องเรียมไม่นานเลยจะสองชั่วโมงแล้วเนี่ย รถอะไรนะพี่ขวัญทำไมมันสวยมากเลยอะพี่
อันนี้เขาเรียกว่าไททันสี่ประตูพี่ตั้งชื่อมันว่าไอ้ทุยด้วยแหละสวยไหมล่ะ
สวยมากเลยพี่แล้วมันแต่งอะไรบ้างอะ
มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าแต่งอะไรบ้าง คันนี้นะ ติดโลโก้ไททันสปอร์ตด้วยสีแดงสวยงามเข้ากับตัวรถเลยนอกจากนั้นนะครับ ก็ มีกันชนหน้านะครับ มีห่วงสีแดงตัวนี้นะครับ ใส่ให้สวยงามนะครับเพื่อให้รถดูมิติดูหล่อลงตัวเหมาะกับไททันของเราด้านหน้านะครับ ตัวนี้ครับเป็นข้อไฟหน้านะครับ แล้วก็มีข้อไฟตรงนี้นะครับผมทำให้รถดูคิ้วมันดูดุดูเท่นะครับเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเราเลย มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างมีซุ้มล้อนะครับ จะเป็นสีดำเงาตัวนี้ครับเหมาะกับตัวรถที่เป็นสีดำเงาเหมือนกันสวยงามดูลงตัวนะครับพี่เลือกเองกับมือเลย มาด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้นะครับ เป็นกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับเซลล์เขาแถมมาให้ด้วยดีใจมากมายแล้วก็ตรงนี้นะครับมาใกล้ๆเลย มีเบ้ารองมือให้ด้วยตัวนี้พี่เลือกเองนะครับเป็นลายเคปล่า มีอักษรไททันนะครับสวยงามตัวนี้กันรอยด้วยคิ้วกันศาสตร์เซลล์ก็แถมมาให้นะครับ ถูกใจมากๆเลยเป็นของศูนย์แท้เลยนะครับนี่เลยอันนี้ขาดไม่ได้เลยพี่ชอบมากเลย อันนี้เขาเรียกว่า sport bar นะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับมีสติ๊กเกอร์ขีดสีแดงด้วยทำให้รถดูมีอะไรอะไรมากขึ้นเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็นกรอบไฟท้ายนะครับทำให้ไฟด้านหลังเรามีความเข้มนะครับหล่อลงตัวมีลวดลายที่ เข้ากับตัวรถนะครับ อันนี้พี่ก็ชอบรถคันนี้นะครับมันก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเป็นไททันสี่ประตูนะครับ ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับตัวนี้ได้ใช้งานได้จริงนะครับใครใช้งานก็สะดวกนะครับเห็นไหมครับ เวลาขึ้นก็ขึ้นง่าย อันนี้เซลล์ก็แถมมาให้ถูกใจมากๆเลย
พี่ขวัญจ๋าแล้วถ้าน้องอยากได้แบบนี้บ้างอะน้องต้องทำยังไง
ได้เลยน้องเรียนเดี๋ยวพี่จะบอกให้คันนี้นะสามารถใช้เงิน สองหมื่นเก้าพัน ได้ชุดแต่งรอบคันหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ปี
แล้วถ้าจะติดต่อพี่ขวัญนะต้องติดต่อยังไงอะ
พี่ขวัญก็จะเป็นแอดมินนะครับติดต่อมาที่เพจด้านล่างหรือด้านบนนะครับก็จะปัก หมุดไว้ให้นะครับทักเข้ามาได้เลย
วัน ของเรียม